เราจะมาเริ่มกับแนวทางแรกเลยนะครับแนวทางนี้เป็นทางของชุด2ตัวบนล่างไปกลับนะครับเป็นทางที่เดินดีหลายงวดติดแล้วนะครับซึ่งแอดไม่แน่ใจว่าเป็นของอาจารย์ท่านไหนนะครับส่วนแนวทางก็เดินดี3งวดติดแล้วนะครับงวดที่แล้วมาชุด97นะครับมาชุดบนตัวกลับในงวดนี้ตามต่อนะครับให้มาทั้งหมด9ชุดเหมือนเดิมคือ47 40 42 77 70 72 97 90 กับ92นะครับเป็น9ชุดนะครับบนล่างไปกับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบหรือว่าอยากนำไปใช้ก็มาลองพิจารณากันดูนะครับ
ต่อที่แนวทางเลขเด็ดซองดังนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขแม่นบนเลขแม่นล่างนะคะ ดูไปทีละชุดนะคะสำหรับแนวทางเลขแม่นบน ตัวเด่นให้เด่นเลข 3 ชุดเลข 2 ตัวบนนะคะ ให้ 3 1 3 2 3 7 ชุดเลข 3 ตัวนะคะ ให้ 6 3 7 กับ 9 3 2 ส่วนแนวทางเลขแม่นล่างนะคะ ให้เด่นเลข 4 ชุดเลข 2 ตัวล่างในงวดของวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ให้ 4 3 4 6 4 0
ไปกันต่อจากกุศลกาวเรามาที่บ้านไผ่เมืองพล 79 นะครับงวดที่แล้ว มางวดนี้ให้ 31 32 35 36 46 อีกแล้วครับท่านผู้ชม
ต่อกันที่แนวทางของ เด็กชน2กันต่อนะครับซึ่งเด็กชน2ในงวดที่แล้วก็เข้าเฉพาะเลขเด่นหวยพวงนะครับคือ7ส่วน2ตัวก็เฉียดเป็นแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับในงวดนี้ตามต่อเลยชุดเลขเด่นของหวยพวงนะครับเด็กชนคือ0 2 4 6 8 3ตัวคือ4 6 8 9 0 2 2ตัวบนล่างคือ6 8 0 2 4 6 5 4กับ92นะครับเป็นชุด2ตัวบนล่างของเด็กชน2
มาดูที่แนวทางนะคะ ใบส้มในตำนานนะคะ แนวทางงวดของวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ตัวที่ให้เด่นนะคะ ให้เด่นเลข 1 เลข 6 เลข 9 แนวทางชุดเลข 2 ตัวนะคะ ให้ 6 9 5 9 1 4 1 9 3 9 2 9 1 5 4 9 3 1 1 8
ปักหลัก10ล่างค่ะเดินดีอีกแล้วนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาค่ะ ให้ 180 นะคะ เดินดีที่เลข 1 นั่นเองค่ะงวดนี้ค่ะ ปักหลัก10ล่างค่ะ ให้เน้นที่เลข 350 นะคะ 350 ค่ะ ดูสถิติถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่น่าจับตาจากปักหลัก10ล่างนะคะ เพียงแต่จับให้ถูกจุดเท่านั้นเองค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ
เราก็จะมาติดตามกันต่อนะครับกับทางของชุด2ตัวล่างของอาจารย์พิชัยใจหวานนะครับซึ่งในงวดที่แล้วหลุดไปออกบนนะครับ97มาตัวกลับในงวดนี้ตามต่อนะครับให้ชุดล่างนะครับเน้นที่ล่างเท่านั้นคือ20 24 00 50กับ04นะครับให้มาทั้งหมด5ชุดเท่านั้นแนวทางนี้มาเฉพาะล่างนะครับของอาจารย์พิชัยใจหวานส่วนชุด2ตัวบนยังไม่มานะครับ